ไม่ครับแมน
ช่วงหน้าจังซอยอีกเนาะพี่น้องเนาะ
ครับแมนว่าเป็นอันหมอลำดารุณีเนี่ย
จ้า
บุ้ยความสวย
สุดยอดแล้วเนาะ
สุดยอดบ่อึดบ่อยาก
อันนี้เป็นหมอลำบุญถมเนาะสู่เจ้าก็บ่ได้
อันนี้หมอลำบุญถม จักหน่อย
บ่
มือต่อไปมึงสิเป็นบาปถม
เนาะ โอ้ยบ่เป็นบุญถมเนาะโอ้ยเนาะ
โอ้ยนกกี่ที่บินข้ามไปเป้า คอยสิไปกินเข่าสักก่อนเด้อมันหิวอันนี้ก็ว่าสอย
จ้า ฟังลำภูไทกันแล้วกันนะคะพี่น้อง โอ้ย น้อง โอ้ ละทานผู้ฟังเอ้ย ชายเอ้ยหันมาฟังนำทางนี้ ลำภูไทยสีได้อ้อยลำภูไทยเบาบอดคอยพ่อยักมอยเขาเคิงขี้อายเอ้ย อายเอ้ย ชายเอ้ยยินเสียงลมปนเสียงไห้ สาวผู้ไทยนำใจซื่อละนา อายเอ้ย โอ้น้อบ่าวผู้ลาวนั่นคนลือ ลืมผู้ไทยบ้านย่ออายลืมบ่อทินสักคนพบกันวันแรกต้นได้ผูกหากันรักต้องเที่ยวน้ำตกนั่นคำหอมอายอย่างควงกับน้องอายหวังปองไม้มันขอลายเส้นเป็นที่อยู่ละนา อายเอ้ย เฮ้ยอย่าเฮ้ยเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่า ชายเอ้ยเขียนจดหมายนั่นส่งตู้ไปหาน้องแต่ละเดือนบาดนี้อายนั่นสร้างเปื่อน ใจสั่นนั่นหันเห บ่าวผู้ลาวนั่นใจเว ปิ่นตายลายลิ้นสาวผู้ไทยก็เลยสิ้น ความหวังได้ตั้งต่อบ่าวผู้ลาวหลอกล่อ ไทยน้องได้นั่งเงานั่นแล้ว อายเอ้ย ชายเอ้ยคิดเห็นคำไม่เบาอยากไปอยู่นั่นกินดองไอ้ซี่ของนั่นหัวใจ หักแต่สาวผู้ไทยน้องห้องเดือนสองก็เลยขามใกล้เดือนสามหอดเดือนสี่ทางจดหมายก็บ่มี เลยบ่บอกให้น้องหูว่ามีสู่ผู้ไม่คองอายเอ้ย อายเอ้ย ชายเอ้ยทางจดหมายก็มีจอยมิตรซีลีบ่มีไอ สาวผู้ไทยนั้นใจดำเพราะบ่าวลาวนั้นใจเหลียวสาวผู้ไทยใจสมย้อนข้าลมใจเบาลายละนา อายเอ้ย เอ้ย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  ชายเอ้ยค่อยไปไล่กะสีเทาย้อนค่อยเจ้าแต่ผู้เดียวหัวใจอายสังคดเดียวคือดามเกี่ยวนั้นก็คือสาวผู้ไทยนั้นจนเลือง ไว้ใจได้ค่อยสู่บุญถมนางได้ทนสู่ ค่อยใช้เดชใจซื่อบ่าวผู้ลาวนั้นคนลืออันว่าความเบาอาย สินหาสร้างบ่มีแท่นอ แท่นอ อายเอ้ย ตัวเก่งแต่นอเบาลาว โอ้ย น้อง และพานผู้ฟังเอ้ย โอ้น้อแต่ว่าในนั้นข้าวนี้ขอขอบคุณนั่นพี่น้องที่มาห่วมมันในงานให้ท่านสุขท่านสำราญสู่สู่คนเด้อท่าน แฟนเอ้ยบัดท่านกลับดันเมื่อบานบุญกุศลนั้นพ้นทานขอให้ได้นั้นอยู่ทรงท่านประสงค์นั้นสิ่งใด ให้เจ้าได้นั้นสิ่งนั้น ให้ สมดามปรารถนาเนเด้อ เจ้าเอ๋ย คนฟังแม่นว่าท่านสิเที่ยวค่ะ ขายสิ่งนั้นขายของขอให้เงินนั้นไหลนองขอให้ทองนั้นไหลมาค่ากำไรนั้นขายค่ากำลังใจอย่ามีลาให้แข็งแรงนั้นแข็งแกร่งท่านผู้ฟังลำเอ๋ยให้ท่านพ่อนั้นแรงค่ะกำไรได้เทือละแสนเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย คนฟังแม่นว่าท่านสิปลูกเขา ทำให้เลือนาสวนปลูกสิ่งของอันทางมวล ให้นานันตากาเข้าในนาอย่ามีหยา ให้เขียวงามก็กะใหญ่ ท่านเฮ็ดดันให้อ้อยไว้มันพร้อมนั่นพำยางผู้ฟังเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮ้ยอย่าเฮ้ยเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่า มวนพี่น้องมวน ฟ้อนน้ำกันนะคะ ฟ้อนงามๆ คนฟังขอให้ท่านนั้นได้ สมดังมโนไม้ไปค้าขายนั้นทางใด ส่วนกรรมใดนั้นเหลือล้น บ่ท่านดนให้รวยลำ เงินคำอย่าเคินขาดปรารถนาแนวใด ให้เจ้าได้นั้นสิ่งนั้น ให้สมดามดังประสงค์แน่เด้อ เจ้าเอ๋ย โอ้นอนี่ละนอพี่น้องเอ๋ยซื้อเสียงดังนั่นป่องป่องให้คนสาว่ารวยหลายให้ท่านสมมโนไม้ผู้สู่คนลานเดินทาน ราชการให้มีนาคันว่าปีนั้นสีมาขอให้ท่านได้เป็นใหญ่ ปีสีมาให้ท่านเลื่อนเงินเดือนขึ้นกว่าแต่หลังเจ้าเอ๋ยเจ้าเอ๋ย คนฟังบุญให้เป็นนันทมกัง ท่านถอดทาละไม ให อยู่ดีนั้นมีไส้สู่คนลันเดอทาน เจ้าภาพลันศรัทธา อายโศกไส้นั้นเฮาเอ้ยนิตยานั้นเฮาเอ้ย เจ้าทำบุญนั้นมือนี้ให้มีแต่นั้นความสุขอันตรายนั้นภัยทุกข์อย่าสู่เวียนมาไกล จานโศกไส้นั้นเฮาเอ้ยขอให้เงินนั้นคำใด ไหลมาโอมทานเป็นเศรษฐีในหมู่บ้านให้ท่านสร้างอยู่สบายแน่เด้อ อายเอ้ยอยู่ดีไม่แห้งเด้ออายเด้อ เป็นหมโพหมใส่ของน้องของนุ่ง ให้เดิงผ้าอาศัย คนฟังพ่อแต่มานั้นถึงนี้ลำภูไทยน้องลาก่อนขออวยพรในพี่น้องไว้ซุ้มเจ้าจงเจริญในเด้อ เจ้าเอ้ย
โอ้ยอ่อนซ่อนเลย <laughs> นี่หอนหมอซ่อบาด <laughs> ตายหวัง เอา โอ้ยกูเอาปีนทอง ตายหวังกับตั้งไหวฟังตั้งไหวกันเลยกันพี่น้องครับ
เอาย้อนนับกันนะคะเนาะพี่น้องเนาะส่งสุดท้ายกันแล้วกันนะคะ สุขอยู่ในวงฝ่ามิตรแดดกับฝนพี่น้องตากแคน สุขอยู่ในเมืองคนกินแล้วกับมวน ไผบ่มวนผู้นั้นบ่เมา ผู้ใดบ่เมาแสดงว่าผู้นั้นถือกล่าวปลอม ไปหาซื้อกินไหมเด้อพี่น้องเอ้าชะ ชายเอ๋ยหันมาฟังละน้องแมนทางนี้คุณทมนางกะสิบ่เบาลายลำตั้งไว้นอบาจอนย้อนลำตั้งก้อนนอบาเต็นเต็นสีเป็นบาเด้อห่วงแต่แฟนละแฟนนางเอ๋ย อ้าวยวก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  ชายเอ๋ยเจ้าผู้ไปละน้องแมนเนวนาลักษาชาติน้อไทยสยามคุณทมนางมาจะขอไปตามตั้งของนอแมนไปพร้อมตั้งของนอแมนไปพร้อมละคนงามเอ๋ย อายุรูปรอยหรือคนสวย ของอีแม่ จังแมนพวนงามเนาะ ชายเอ้ยไผสิเมื่อแล้วเนาะแม่นนำนองคารถนางบ่ให้เสียขาเรือนางบ่ให้จางนางสิตายแล้วเนาะแม่นเป็นสางเสละมันน้อให้ไอคีตายเป็นรถเนาะแม่นแท็กซี่ถ้าอายนั้นแม่นขี่มือถ้าอายนั้นแม่นขี่มือมาเหลือใจเด อ้าวยวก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  ชายเอ๋ยนางนี่คิดแล้วเนาะแม่นหอดนายมีอยู่เด้อแม่นสามอย่างจังว่ายามแล้วเนาะแม่นหนึ่งนั้นยำควายเนาะแม่นต่อมแรงคันว่ายามแล้วเนาะแม่นสองนั้นเพราะข้างเนาะหมอขอแรงเพราะข้างเนาะหมอขอแรง ละแฟนนางเอ๋ย บ่มือนำบ่ ยวก ชายเอ๋ยบ่ได้เมื่อไรน้องเห็นนาเห็นจดหมายกันกาพออยู่เห็นแต่แพ้แล้วน้องแม่นเช็ดนาเห็นแต่ผ้าน้องแม่นเช็ดแก้มเพื่อไอ้ขันใดหนังนำเพื่อไอ้ขันใดหนังนำ ละคนงามเอ๋ย โยใส่หมอลำไฟใส่ก็ดอก อ้าวยวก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  ชายเอ๋ยน้องบ่มีนั้นแม่นยังแล้ว แก้วเอ๋ยคำเอ๋ยแบมือมานั่นก็ได้เปล่า ชายเอ๋ยคันว่าสู้นั้นแม่นกะเจ้า น้องคนงามเอ๋ยสิไปเว้าน้องใส่ผู้ใด เหลือใจน้องบ่ไรนา เอ้า ยวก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  ชายเอ๋ยพอจะมาแล้วน้องแม่นถึงนี้ตั้งไว้คำนางขอ ลาจานั่งขอผักนะน้องแม่นพี่น้อง ไปแล้วเด้อให้ห่วงใยใส่ใจสิบ่ไหลลืมมา ขอลาลงแล้ว บ่มือนำบ่ ดอกแฟนนางเอ๋ย ไว้ผัวเขาเอ๋ย อาจารย์หมอลำไฟใส่เจ้า เอ้าให้สู้ในเด้อ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะสำหรับเสียงปรบมือนะคะเนาะ
โอ้ย อันผู้เบิงอยู่ทั้งบ้านก็สวดสวดให้น้ำสะได อ่ะขอบุญขอบคุณกันเลยกันเด้อพี่น้องเอ๋ย นี่ล่ะคือขออนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรม เพราะว่าสิเป็นหมอลำพญาหรือสิเป็นหมอลำภูไทย นะครับนี่คือถิ่นกำเนิดเกิดขานของหมอลำของจังหวัดมุกดาหารนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ขอขอบคุณ สำหรับหมอลำคิมหันและขอบคุณหมอลำบุญถม นะครับที่มาร่วมมาอัน เฮ็ดให้พี่น้องบ้านเมืองเฮาได้เบิ่งได้ชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้องครับสิ่งหนึ่งประการใดขาดตกบกพร่องนะครับ10 นิ้วนะครับต้องขอกราบประทานอภัย นะครับและก็ขอบบุญทางดนตรีบ่ว่าจะเป็นอาจารย์ออลิกส์เบก อาจารย์เบสและก็อาจารย์ เอกนะครับกีตาร์และก็มือแซกโซโฟน นะครับของอาจารย์ป๊อบ นะครับสำหรับวันนี้พี่น้องครับมีแต่ความสุขความเจริญ อายุมั่นขวัญยืนชุ่มชื่นจิตวันนะผ่องโสภิตสำลิดผลสุขลำสำราญบันดาลดล ภาระล้นก้าวหน้าสถาพรพรใดที่วลำคำใดที่วเลิศสิ่งที่ประเสริฐขอให้เกิดมีแก่พ่อแม่พี่น้องผู้ กดไลค์กดแชร์กดเบิงทั้งหลายนะครับมีแต่ความสุขความเจริญอย่าทุกข์อย่าจนเด้ออย่าเจ็บอย่าไข้อย่าทุกข์อย่าจนขอให้ร่ำให้รวยทุกท่านทุกคนครับสวัสดีครับ